เอาค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ อากาศเป็นครึ้มครึ้มหนาวหนาวๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นครึ้มครึ้มเย็นเป็นครึ้มครึ้มหนาวหนาว เย็นมากค่ะ บ้าน FC เป็นจังไดน้อเอาเซียนเฮียน เซียนเฮียน เมื่อคืนนี่พี่น้อง มาซี้เลขรถคันนี้474มาซี้เลขรถคันนี้74แล้วก็ไปซื้อซี้เลขรถคันนั้น6ออก647พี่น้องเลขเล่า งวดก่อนน่ะก็มาซื้อ ก็มาซี้บับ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 อยู่เลขนี่ ก็ออก32โอ้ยเซียนเหียนนี่คือโพดแท้นอ เอามือนี่ เด็กหน่อยมีเส้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บอกเลขเล่าอยู่นำรถของน้ำเฮียนน้ำซ่านแม่ครัวหรือว่า มาจอดฝากไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี่พี่น้อง เด็กมีเซนส์อ้าวสวัสดีค่ะอาจารย์เฮียน เฮือนแล้วเฮือนแล้วงวดก่อนไป423พี่น้องออก32อยู่ดากรถ คันที่แม่ครัวขี่นี่ล่ะพี่น้องนี่ มาพี่มาพี่เร็วๆอาจารย์เฮียนเร็วๆมาบอกเลขพี่น้อง FC นั่นนี่เร็วๆนี่ค่ะงวดก่อนน่ะชี้อยู่คันนี้ค่ะ23แบบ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 เมื่อคืนนี่ชี้อยู่คันนี้74เมื่อคืนนี่ อ่ะดูให้หน่อยว่าเลขจะออกตัวไหนวันนี้ ไหน มาดูสิ โอ้ยบวกคือสี่เลขศูนย์เนาะบาทนี้พี่น้อง อ่ะไปดูดิมันจะออกตัวไหนดูลีกลีก โอ้ยพี่น้อง06คือเปลี่ยนจังสั้นเนาะบาทนี้พี่น้องสี่เลขศูนย์แล้วก็ไปสี่เลขหก มาย้ำอีกทีแล้วมาชี้ให้หน่อยแล้วว่าเลขออกตัวไหนวะอาจารย์เฮียน เลขจะออกตัวไหนดี เมื่อคืนก็สี่เลขเล่า เมียน ไหนไหนไหนเลขจะออกตัวไหนมาชี้หน่อยสิ เมื่อคืนนี่สี่เลขนี่47เนี่ยนี่แม่พอ เลข47สี่ปั๊บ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  แล้วก็ไปสี่เลขหกนี่ สี่เลขหกอยู่รถคันนี้นี่สี่แต่เลขหกจังสิละนี่นี่
276
ออก66กับ47แล้วเมื่อคืนอย่าบอกเมา
ถูกแล้ว
ให้น้องสิ อ้าสี่เลขศูนย์แล้วบัดนี้เฮ้ จ้า จ้า ใส่ออกตัวไหนใส่ออกตัวไหน ใส่ใส่ไหนบอก ใส่แล้วออกตัวไหน ใส่
ที่ศูนย์
โอ้ยศูนย์อีหลีพ่อใหญ่
02 302 ชี้ไปทั่วแล้วมันแหละ
สี่แต่ศูนย์ สี่แต่ศูนย์อยู่บับบับอยู่ ใส่ ใส่ ใส่
ไหนตัวไหน เรียกออกตัวไหน
เพิ่นนะ <laughs> อาจารย์เฮียน อาจารย์เฮียนนะ ออกแน่นะวันนี้นะ ศูนย์ออกแน่นะ
ยังกว่า
อาจารย์เฮียนนี่บ่แม่นอาจารย์ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวกันเด้อ
มื้อคืนนี่บอก 47 แล้ว เนี่ย มาสี่คันนี่ มื้อวานเนี่ยมาแลงตอนเพิ่นสิกลับบ้านนี่ นี่ มาสี่คันนี่ นี่ สี่บับบับอยู่นี่ นี่ นี่ นี่
742 เลย
บ้านนี้ก็มาซื้อเลข 6 บ้านนี้มื้อคืนนี่ เนี่ย เนี่ย นี่ สี่สองเที่ย ออก 6647 นี่ตอนเช้ามานี่สี่เลขศูนย์อยู่บับบับอยู่เนี่ย
อ้าว คือสิหลายตัว มีเงินซื้อซะบ่
บอกขึ้นบอกเลขเล่า
โอ้
ออกแล้ว
ออก 6647 มื้อคืนนี่
แต่ว่า 42 โอเคอยู่ แต่ว่า 28 ก็อั้นเนาะ ที่ว่าแผ่นดินไหวมื้อแรกกันนะ
เอาว่าสิซื้ออยู่แหม
อ๋อ มันแล้วแต่บางช่วงนะแม่ ว่าซุมอั้นก็อั้นนะ ซุมบ่อั้นก็อั้นก็มีเด้อ
บ่ โอ้ เอา
เจ้ามือเขามันสลาดบ่ปานหยังนี่ ว่าง่าย
ใส่เฮียน ใส่ ใส่ เอา เอา พี่น้อง เอา มาบอกย่าเด้อ เร็วๆ มาบอกย่าเร็วๆ
แต่ว่าเจ้ามือเรื่องนี้
บ่ อันนี้บ่ซี่
แต่ว่าบาทละ 19
อันนี้บ่ซี่ อันนี้บ่ซี่ บ่ซี่เลย
แม่นบ่ล่ะ
เฮ้อ
บาทละ 19
อย่าบอก มา อย่าบอก ให้น้องไปซี่เลยนะ ไปอีหล่าไปซี่เลยแล้ว ไปเจ้า ย่าสิซื้อรถให้เร็วๆ เร็วๆ ย่าสิซื้อรถอีจานให้เด้อ ไปบอกย่าเร็วๆ เฮียน แต่ว่ายางมา มาสี่เลขศูนย์ มันสิออกศูนย์อีหลีบ่ หึ มันจะออกศูนย์อีหลีบ่ มันสิ
อีหล่าไปซื้อเลขให้แม่ดูเร็ว ซื้อเลขเล่าให้แม่ดู ย่างปั๊บ ปั๊บมาแล้ว
เออ
มาซื้อรถที่บ้านกัน ซื้อเลข 6
เออ เป็นซั่นละ ออก 66 บาดนี้เลขล่าง เลขบนออก 47 เมื่อคืนนี่เลขลาว เอาบาดนี้สิ
บ้าผ่านตัวหนึ่ง สามตัว
บาดนี้งวดนี้มาซื้อเลขศูนย์นี่บ่ โอ้ย
ออก 02 กัน
โอ้ ตัวนี้
นั่น ซื้อแต่เลขศูนย์อีกแล้ว โอ้ย
ตัวนั้นก็ตัวนั้น
นับออกแน่อ้ายน่ะนะ ให้น้องบอกเลขขนาด ใส่ว่า ใส่ว่า หม่องใดว่า คือสี่แต่เลขศูนย์แท้พี่น้อง เลขสิบ่มีศูนย์อีหลีบ่ ใส่ว่า ใส่ว่า ตัวไหนเนาะ มาเร็วๆอาจารย์เฮียนเด็กหน่อยมีเสียนพี่น้อง
ที่ตะเลขศูนย์
มาจับมับมับอยู่แต่เลขศูนย์เด้พี่น้องเอ้ย0605บ่ เอา0605เด็กมีเซนส์ ชี้ตัวไหนออกตัวนั้น อ่ะ เมื่อคืนนี่ก็ออกเลขเล่าพี่น้อง ออกสามตัวเลย ออกบ่ออกออกออกบ่ ออกบ่นอออกบ่นอ ออกออกออกเลขบ่นอ <laughs> อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิไปเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ ชี้ตัวใดออกตัวนั้นสำหรับเด็กน้อยคนนี้มีเส้นออกมาหลายงวดแล้วพี่น้องสุด94ก็บอก สุด94งวดที่ผ่านมาก็บอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่ครัวบ่ได้รับจักเทีย ได้แต่ซุ่มอยู่ทางไกล ได้แต่ซุ่มอยู่ทางไกลเกาหลีพี่น้องได้ ว่าหลานชี้ตัวใดได้ตัวนั้น เอางวดนี้ ชี้เลข0ไปเน้นย้ำที่เลข6กับเลข5เด้อพี่น้องเด้อจับใส่กันมันสิเป็น0605บอ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปจับใส่กันสิเป็น0605บอ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเขียนตัวเลขให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาบอกหน่อยเร็วๆมาบอกหน่อยเร็ว เร็วๆมาบอกหน่อยเลย มันจะออกตัวไหนเนาะ ตัวเลขวันนี้ออกตัวไหนนะ ดูหน่อยชิเฮียน เพื่อนเพื่อน ไหน ไหนตัวนี้เหรอ สี่อีกแล้วพี่น้องสี่เลขศูนย์อีกแล้ว ไปแล้วคุณพี่น้องไปแล้ว ได้ปีกว่าเบายังบ่ท่านเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะแม่ครัวสิไปเขียนตัวเลขให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ซื้อเลยนะค่ะ
บ่
มันได้เข้าความฝันเขาเจ้า
บ่
เออ มันเข้าความฝันเขาเจ้าว่ามาเอาเลขน้ำพีน่ะบ่เอาเลขให้เพิ่นไปเอาปลาให้ปลากับปลาตายสามตัวเพิ่นเลยว่าเลขอะมันตายแล้วมันอยู่แล้วมันแม่นแล้วล่ะเขาเจ้าเลยมาเฮียนมาย้ำให้ฟังนำนะ
เออ
ก็เลยว่าเล่นนะตัวใดเลยถามเขาเจ้า
เออ
เจ้านำ3883แล้วว่าซั่น
เออ
เออนำ883แล้วว่าซั่นไอ้เก้าก็เอาไว้แน่อยู่ว่าซั่นหักบ่เอาไว้หลาย เพราะว่าฝันว่าเจ้าเอาปลาให้สามตัวว่าซั่นเพิ่นว่านะ ปลามันเป็นปลาตายว่าซั่น
อ๋อ เซียนป่าติ้ว เซียนป่าติ้วย้ำความฝันบ่พี่น้อง
เออ ฝัน เพิ่นฝันเด้อ เพิ่นฝัน
ค่ะ เพิ่นฝัน เพิ่นฝัน อันผู้มาเอาเลขนำ ผู้มาเอาเลขนำ เพิ่นเลย เพิ่นฝันเกี่ยวไทเฮา
แม่น เพิ่นว่ามาเอาเลขนำพี่นะ มาเอาเลขคนบาดนี้ มาเอาเลขให้ แต่ว่าบ่มีแนวให้แล้ว มีแต่ปลาอยู่นี่ละสามตัว ว่าซั่น คันเอาให้ เขาเจ้าก็เอาอยู่ปลาสามตัว แต่ว่าหากแม่นปลาตาย ว่าซั่น บาดนี้เขาเจ้าเลยตีความฝันว่าปลาตายคือเลขมันอยู่แล้ว เขาเจ้าก็เลยตีเป็นแบบนั้น ก็เลยถามเขาเจ้าว่า ตีว่าเลขอันเจ้ามั่นใจตัวใด ไว้แปดบ่ ก็แปดก็ไว้น้อยเดียวแล้ว ข้อยก็นำมัน 3883 พุ้นแล้วว่าซั่น
เอา เออ โอ้
บาดนี้ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวคืออันโทรไปย้ำแม่ให้แม่ครัวแม่เจ้าว่าซั่น ไอ้ว่าบ่ข่อยกับฝันมันมาตรงกับเจ้า เออ สิโทรไปบอกเพิ่นดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ เอาซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เฮาเลยเฮ็ดได้กินสิมาจังหันมาหยัง มีตำรวจ มีตำรวจมาพร้อมเด้ เฮาละพากันย้าน เฮาก็ย้านละเนาะ ตำรวจ เฮาเล่นไพ่ เฮาเคยเล่นไพ่ ย้านตำรวจจับ เฮาระวังสิแม่ แม่สิน
<laughs>
บัดทีนี้เพิ่นล่ะเป็นพระหลายๆ เฮาไปนั่ง คือจั่งเฮาไปนั่งสันเขายามมื้อเช้านี่แหม เต็มคนหลายคักอีหลีนี่แม่สิน
เออ เฮาก็ไปแม่นบ่
ไป
เออ
มันเป็นฝันแบบนี้มันเป็นจั่งใด เห็นพระเห็นเจ้า
โอ้ย แม่ก็ฝันว่าใส่บาตรอยู่ดิมื้อคืนนี่
มันเป็นจั่งใดฝันเห็นพระ
จั่งนี้มาเบิ่งตำราฝันนี่ ตำราฝันนี่ นี่ นี่
ฝันเห็นพระ
อ่ะ เอาไปอ่าน แล้วเว้าสู่ฟังว่ามันเป็นตัวใดมา <laughs> อ่ะ พี่น้อง
ฝันเห็นว่าประตูเอะ ประตูเอะน่ะเอาทองมาให้หน่อยๆ สู กูบ่มีเงินไปเฮ็ดบุญนำหมู่ อันเป็นบุญอยู่หั่นล่ะ เพิ่นหลบมันอยู่ในป่าแหมแม่สินเพิ่นละจกแหวนลาวออกมา
ค่ะ
แหวนเป็นเกลียวเป็นเกลียวดอกน้อยๆ
เออ
บ่เลยว่า โอ๊ย ขายเบิดนี่ก็สิบ่ได้ 5,000 เพิ่นบอก บ่เลยว่าจังซี่ล่ะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงินออกบุญ เพิ่นละเอาแหวนให้ไปขายให้เพิ่นแหม
เออ
เป็นบุญใหญ่เลยล่ะ
เออ เออ เออ
จักว่าสิตีจังได๋ความฝัน
เอาพี่น้อง อ่ะ ลอยอัดเอาเสียงเซียนป่าติ้วเด้อพี่น้อง ย้ำอีกเด้อ ย้ำเซียนป่าติ้ว เพิ่นฝันว่า อันผู้มาเอาเลขนำเพิ่นนั่น เพิ่นละฝันว่าอันเขาเจ้ามาเอา ฝันเกี่ยวเพิ่น บ่แม่นเพิ่นฝัน ผู้มาเอาเลขนำเพิ่นน่ะฝันว่า มาเอาเลขนำเซียนป่าติ้ว อันเอาเลขให้กะบ่ เพิ่นว่าเอาเลขให้กะบ่ อันเอาให้เนาะ ให้แต่ปลาตายสามตัวพะนะ เอา เดี๋ยวแม่ครัวสิย้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำใส่กันเด้อ ระหว่างเซียนป่าติ้วกับเด็กมีเซนส์ อ่ะ เด็กมีเซนส์ซี้ตัวใดออกตัวนั้น เมื่อคืนนี่ซี้เลขลาว ออกเลขลาว 647 ย้ำเลข 6 สองเทื่อ แล้วก็ไปย้ำ 47 74 พี่น้อง เด็กคนนี้บอกมาแล้ว 3 งวดติด แต่ว่าแม่ครัวบ่ได้นำจักเทื่อ หลานแม่ครัวนี่ล่ะ ไปได้ผู้ลูกหลานที่ไปอยู่เมืองนอกพุ้นพี่น้อง เขาถืกซุงวด 3 งวดแล้วพี่น้อง เอา รอบนี้เด็กมีเซนส์นะคะพี่น้องเนาะ ชี้ตัวไหนออกตัวนั้น 06 05 65 นี่คือซี้รถคันใดออกคันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเซียนป่าติ้ว แล้วเซียนป่าติ้วก็ยังย้ำในความฝันของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนป่าติ้วก็ยังย้ำในความฝันของเพิ่นเมื่อกี้นี่ อ่ะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขของเด็กมีเซนส์นำกันเนาะ เมื่อกี้นี่แม่ครัวลอยอัด เอาอัน มีแต่ลอยได้ย่ำได้ก็ได้ <laughs> เซียนป่าติ้ว เพิ่นว่ามีคนสี่ห้า โอ้ เจ็ดแปดคนมาหาเพิ่นอยู่เฮียน เพิ่นว่าเขาเจ้าฝัน เขาเจ้าฝันเกี่ยวเซียนป่าติ้ว ฝันว่าจังใด ฝันว่ามาถามเอาเลขนำเซียนป่าติ้ว เซียนป่าติ้วก็ว่าบ่มีให้ ข้อยบ่มีเลขให้ดอกว่าซั่น อันข้อยมีตั้งแต่อันปลานี่ละว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นละเอา เซียนป่าติ้วละเอาปลาให้ซุมเอฟซีที่มาฝาก ที่มาหาเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเบิ่งคลิปแม่ครัวแล้ว เพิ่นก็เลยมาหาเซียนป่าติ้ว เพิ่นว่าสิเป็นเลขตัวเดียวกันบ่ เพิ่นก็บ่มั่นใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะพี่น้อง ย้ำความฝันเซียนป่าติ้ว เอฟซีฝันเกี่ยว บัดมาเอา บัดนี้เพิ่นละมาเอา เซียนป่าติ้วก็เลยเอาปลาให้สามโต แต่ว่าเป็นปลาตาย ถ้าเป็นแล้วมันสิบ่เป็น 038 บ่พี่น้อง โอ้ย ปลาตาย 038 เขียนอีกก่อน ปลาสามโต ลองตัวนี้แน่เด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวมาสงสัยแล้วล่ะ เพราะว่าอันเซียนป่าติ้วเอาปลาตายให้พี่น้องเอฟซีผู้เพิ่นเบิ่งคลิปแม่ครัวแล้ว เพิ่นก็เลยมาถามเซียนป่าติ้วว่าเป็นเลขตัวเดียวกันบ่ นี่ล่ะพี่น้อง เอา ย้ำ อ่ะ เด็กมีเซนส์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด็กมีเซนส์ ชี้ตัวไหนออกตัวนั้น แม่เมืองพล อันนี้แม่ครัวว่าจะออกเนาะค่ะ แม่เมืองพลเด่นบน 4 ตัวเดียว เด่นบนล่าง 4 ตัวเดียว เอา งวดที่ผ่านมาแม่เมี่ยงพ้นเพิ่นกะฟัน 3 ตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นหลายตัวก็จริง แต่ว่าเพิ่นฟัน 3 จับคู่มี 40 48 49 41 08 09 01 89 81 และ 91 อ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พี่น้อง สำหรับแม่เมี่ยงพ้น แล้วก็เด็กมีเซนส์ ย้ำความฝันของเซียนป่าติ้วกับเด็กมีเซนส์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอกันไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ